อ้าวจิงสบายดีบ่รุงนลครับสบายดีพอยพี่น้องสบายดีเอฟซีเบิร์สูบสุดสบายดีพอยพี่น้องสบายดีเอฟซีสูบกูนเนาะพี่น้องวันนี้ก็มาเพาะกบมาดอนีกคือการเนาะพี่น้องกาสิวาบอกพอยพี่น้องว่าส่องของมารอนผ่านเลยเนาะพี่น้องส่องใหม่มารอนผ่านเลยเนาะผ่านกด้ o ยูทูบแล้วเนาะพี่น้องในกะด้ โฆษณาเขาเลยเนาะพี่น้องมีโฆษณาเขาเรื่อยๆนาะแม่นคือว่าคือส่วนที่ว่าตอนบาเลยลงคลิปประมาณสามสี่วันนี่แหละพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นยังสองพานแล้วก็ต้องส่งส่งกันนะให้มันอนุมัตินะพี่น้องประมาณสามสี่วันประมาณสองสามมือเห็นไหมพี่น้องมันก็ถ้าเกิดพลาดบางเส้าเห็นไหมพี่น้องเห็นอีเมลเขามาโทรศัพท์ว่าบางเส้าเนี่ยมาตอนกะเลยลงคลิปเลยเนาะบางเส้าเนี่กะโมนีเก็จิมา ขอบใจขอบคุณเอฟซีอีกเทื่อนึงน้องพี่น้องขอบใจได้หลายแต่นี่สองเทากระพานแล้วพี่น้องนะงนนขอบใจปลาลูกเองที่นขอบใจปลาลูกขอบใจเอฟซีเบอร์สุนทุกคนขอบใจไอเอโนะทุกคนที่ให้ต่อไปกับวารอนกันตั้งใจตั้งใจเป็ดคลิบน้องพี่น้องลงุงคูเมือม่อคูเมื่ออะไรซะพี่น้อเลือดไม่ <c oughs> เลือดไม่อีกนับหนึ่งอีกเนาะพี่น้องก้าวไม่เนาะ เดิมไม่อ pues ีกทีนึงเนาะพี่น้องกระซูขึ้นไปอีกตามสิไรสองกลางเขาพูดที so ่ตามจไรที่หาหมื่นหาหมื่นครับหาหมื่นกลัวเนาะพี่น้องตอนนี้ฮะจิไรหาพักยากอีกได้ไม่ช่างเกลือก็คือว่าเลยเนาะมันเดิอดไหมนะพี่น้องเนี่ยมันเองก็มาเปิดคลิปอยู่น้องปลาพี่น้องเลยเพราะว่ามาเกลือปลาเลยก็เลยเข้มมาขอบใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเกือปลาเห็เบิ่งกได้เนาะพี่น้องปลาจีวอนซื้อมาโปอยเน,นี่ยมามันใหญ่ขนาดล่ะไปนอนพิงพาปลาลงไปเกือปลาเลยไปไปนี่พี่น้องยุ่งเลยขับๆซิววะไปลง <c oughs> ไปใ่ไปอันไหนเกือปลาไหมเดี๋ยวให้หัวหันพอมาปลากระมรนก็เอาอันนี้พี่น้อง เนี่ยมือเส่างน้เห็นแต่ปลาลก้อยลองด็กลองเดปุห้างกปาูกจนมาจะใช่ตัวนึงมันจะกินปลาน่อยหมือแหละคื่อจัใเขายิงถิบนหน่ยตัวหนึ่งมันไม่หยิบวะอันนี้หัวปลาดุกเห็นไหมัวหันด้ยฮะ ของหัวกับมาท่านในเห็ดอันนะั้นมันสัมผิหน้อยท่านเห็ดอันนั่ะท่านในเห็ดนะบอ,บอลรอบฝนมันสัมฝนตกพ่อยวกขู่มือมันก็ดืนแต่ฝนเยอะมาท่านมากสัมขู่ไปเกลืบบอยวกันนะบอลมันเคยมากินบอลเคยเคยเคยกลืนะอม,มันก็ขึ้นไม่กินเยอะ <cười> ừ. em là con cạch thì tác sượn động nó phải không? Còn mà nọ, nó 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 có xuống, <laughs> động. Hả? mình gì đợm sai phải tự ให้น<ส> <T> ้ำคงมานเลยนี <afraid> <t> ่มกินจ้ะไม่ยังตัวน้อยวะม่อยจะสูกินเหงาจำเป็นอ่ะกินขี้ขั้อิ่มิ้อิ่มวะผมจกินอยู่ปาย่งตัวนี้เลยโอ้ตัวเดียวี่ยตัวเายิงมันไหยอันนี้มันบาดเจ็บอยู่คะ เออห้องวัมันฑะแต่ยังไงเอยู่ไปดูพ <estratég flush> ี่นกใบอรมันขืนเนี่ยในบอรเอาปืนลบมายิงมันบวรอย่ามันกินอันันเบิดกินปลาหน่อยเบิดนะก็เอยปืนมายิงมันมันบวชายสับถือชิวๆที่สุเนะยังไงนยังกะบอใไม่ั้ง เออพอมาเดยลงงบเลยมาดนว่านน้แฮเอามาันบ้านน้ำมันที่นะเป็นคนสีแบบว่าเห็นเห็ดยังกับปลาอีกแล้วนะอืมพืชนนะเห็นเห็ดหันเห็ดนี่เจ็บกับชัดนี่ปลาไพอดีเห็นงูอ่ะตำเออหนวดตำงูอ่ะหนวดตำงูก็ยังคือตำม,มันคือตำม,มันหาแบบว่ารถคนอื่นะนะเดี๋ยวคือก็จะทมแล้วเป็นยังคือตำม,มันขันเหล่า ยีดต้นมันแตว่าไรเดียตามันเด้ออืโอ้ปายังวะปานี่จะย่งอยู่บ่เหรยย่ฮงย่งม่นบ่จะบานามแบบไล่ๆเลยเนาะนี่ขอเอาทอมาใส่นะอโอมันบ่หักเนาะเอาผ้ายงใส่อมามะาก เี่มววนเรา่อมาใส่พี่น่อทอระบายหนะ้ำมาใส่เนถะ <c oughs> าในหน่อยนะปกติปกติมันสีรถน,นั่นแหละเวลาฝนตกไงแต่ว่าวันเรเห็ดข้องหน,นักเนานะคล้องหนักขงาขงหัวนะพี่น้อยเี่ยด้นเาจะอ,อัาไปให,ห้เพ่อนวงต๊ะนะไป นาฮ่ามาง่อี่ปีเฉยนี่ๆจะมาเปะอันนี้ยางได้บุหรเด้อบ้านตกหนักเนะตงหนักไมย้มีด้เาเมเนี่ยี่น้กบเ็เสียครับเมย้เหอัูไปบ้านเนาะผูว่ามันกินอยู่วันูเพาอะไรููลุ่งหองอยู่มกินสไป นี่ันเห็ดขอกี่แล้องปกตินหนมันสีสาะลงมากเลยนะสกมาใส่น้องนี่เห็ดหองมันลงนี่นะนมันลงไปทางนี่นกระบอลใส่นามให้งัวนี่คาหั่โอ้เอไดเกลือมันมกระด็มันามม้าหนามกะเดนงนามกะเด็นกระเ มันเองคือมันช่องใส่ผูมาเอาจากมันเองเพื่องก็มันโหยบลงกันเออเพื่อเอามันคือเป็นเนื้อเนอะมันโหยบลงวันไหนก็ว่ามันกินไม่ได้นช่ว่าฝนอยู่ตกอยู่บูดักเฟื่องมานล้วไปเกลือมันเองนะเหรอเอเฟื่องไปเกลือไปลูไปไปบ้านเหี้มันสิละลายในครับกับ้านให้น้อยเดียวไปไปย่างง่าย นักนกกกนัมานักกัสิงว่าคือมามาบ้านมันนี่โอ้มันมาะเรียกไปหัวก่อนเลปนอหัวมาก่อนไปไปนัวมาเจับ่นันอมันจจะคลองมันจะชย่้นี่มันมาเอง มาเองมั้ยพี่น้องเดียร์ยแต่ว่าก็เธอกันไปติดงอแมงครับเนาะเธอลำอยู่ในอัดกูจะได้ปลามันจะปล่อยมันเลยใช่อนาคตจะเปหล,ยลไยเอามันไปเอาก็ยิงงอเธอจริน แม่ไ่ต้อเสียได้วาฬไปไดมันได้ก็แม่เ้อนะยังมีดุ่นอีกอยู่เห็นมอกิ้งมันไาหรือ่าหนูเมื่อไ่านี่มาใส่มาใส่ มันันหอดยามเข่ามันก็มันจะเข่าแล้วเนด็กตั้งใจเลยตัวน่ารักเข่าเพาะแล้วตัวหนึ่งมันก็นตเข่าเองมันแหละไปละโอ้ไปดัดมันอยู่พุ่นนี่น่ะฮะนี่ยังไปตามทางท่อนีไปตามทางที่จะมานี่ น้มามันข่าวเองมันอ๋อน้ำคิงแดนฮันขนาดเท่คิงแดนฮันขนาดนักขิ่ฮิิง่ <c oughs> งวนมาอยู่ไปนลยไม่ข่าวไปเอาห้ามมันกินไหม ตางห้ามหันกินนะกินมันงละฮะลายอมอมันกินมืออแซมจุไอพี่นาะเกือแต่ยามแดงเนาะอะไรย่นมันมาพี่น้องใช้เตัวนึงเลยเะได้ตัวหนึ่งฮะตัวหนึ่งใช่ตัวเขาฮเบ่วันน่ะตัวก็ต้องมั่นเถอต้อง

เปลือกขนาดพี่น่ออ้โมันยอผีเนั่นแหละฝนตกพี่นอยเ้ยันท่าน้มาไม่เจหาได้กวาดมุกกบดีมุกมันท่นมีเสาอ่นะต้องใส่เสาอีกยาอยัางทกลำมันไปอยู่กับงวเขามันเข้าไปในหน้าอะไรนะพอเสี่ยงเบิทนี

ปกติก็ต้องเอาอันนั้นล้ใส่ใช่ไมลงเันนี่นม้่ามาปล่อยมันุ่งเลยปล่อยมันออกทงเนาะี่มันแรกมันก็มาเองมันมันหมดเลยไปเด้อลวเดือนมันมาเองมันมันแรกมันมา มีเฟื่องเลยมีเฟื่องให้กินแน่ให้ก็เกลือห้ะโหยอให้มันมาแน่เด็กออกจากาใกล้ๆมันที่มันยหยาบนะป <c oughs> กติต้องใส่กลางน้ำตาลน,น,นะห้ามไม่ใส่มันกระแตมันกระเสบคือนเขา นั่นชีน้ามัว,ว,วอีกน่าจะบุตาขึ้มันอีกอ๋อมันจะกินกากน้ำตาลนะฮะได้จดดดดังเนาะแล้วพี่น้องก็คลิปน,น,น,นี้ก็สิจบเพียงเพียงจำเนาะใจก็ขอบคุณขอบใจพอใ่อพี่น้องได้ๆเนาะพขอบคุณได้ๆเด้อที่เขามาติดตามสนับสนุนเนาะพอกันคลิปหนา้าไปพี่นอ้องบายบายเด้อบายบายนี่ยล่ะบ๊ายบาย